สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในสดุดีบท77นะครับข้อ 11 ถึง 20 นะครับผมให้หัวข้อวันนี้ว่ากำจัดมุมมองผิดโดยคิดถึงราชกิจนะครับเราจะสังเกตนะฮะในพระคัมภีร์บทที่ 77 เนี่ยทบทวนอีกครั้งนะครับคนที่เขียนพระคัมภีร์เนี่ยนะครับเขามีมุมมองที่ผิดจากน้ำพระทัยของพระเจ้าเพราะเอาอารมณ์เนี่ยนะครับมาเป็นตัวใหญ่ดังนั้นเองวิธีที่จะจัดการกับอารมณ์ความรู้สึกที่ผิดเนี่ยนะครับโดยการกลับไปนับพระพรของพระเจ้าที่พระองค์ได้ทรงประทานให้ผมอยากจะอ่านตั้งแต่ข้อที่ 11 ถึง 15 นะครับข้าพเจ้าจะระลึกถึงพระราชกิจทั้งหลายของพระยาเวห์ใช่แล้วข้าพระองค์จะระลึกถึงบรรดาการอัศจรรย์ของพระองค์ในสมัยก่อนๆข้าพระองค์จะใคร่ครวญถึงราชกิจทั้งสิ้นของพระองค์และตรึกตรองถึงกิจการของพระองค์ข้าแต่พระเจ้าพระมันคาของพระองค์บริสุทธิ์พระองค์ใดจะยิ่งใหญ่อย่างพระเจ้าของข้าพระองค์ทั้งหลายพระองค์คือพระเจ้าผู้ทรงกระทำการอัศจรรย์ผู้ทรงสำแดงฤทธานุภาพของพระองค์ท่ามกลางชนชาติทั้งหลายด้วยพระกรพระองค์ได้ทรงไถ่ประชากรของพระองค์คือลูกหลานของยาโคบและโยเซฟในข้อที่ 7 ถึงข้อที่ 9 เราได้มีการจะพูดถึง คำถามผิดๆที่ว่าพระเจ้าทรงลืมพระเจ้าทอดทิ้งพระองค์เปลี่ยนไป และในตรงนี้ก็เลยกลับมาบอกว่า เขาต้องจัดการมุมมองผิดเหล่านั้นโดยกลับมาคิดถึงราชกิจของพระเจ้าราชกิจอะไรบ้างครับอันที่หนึ่งก็คือพระราชกิจอันทรงฤทธิ์ของพระเจ้าพระคัมภีร์ว่าราชกิจทั้งหลายการอัศจรรย์สมัยเก่าก่อนจะสังเกตนะครับบทที่77นี้อาซาฟเป็นคนเขียนพอ78เนี่ยนะครับซึ่งเราจะดูด้วยกันก็มีตอนหนึ่งของ78ก็ได้กลับมาถึงจุดนี้เหมือนกันครับดังนั้นเองไม่ว่าจะเป็นยุคไหนก็ตามเราเองอาจจะใช้อารมณ์ของเรา มองพระเจ้าแบบผิดๆไปได้แต่ทุกครั้งเนี่ยนะครับที่เขาเขียนพระคัมภีร์เราจะสังเกตว่าเขามักจะเอาจุดนี้นะครับให้กลับมาคิดใคร่ครวญก็คือราชกิจของพระเจ้าในข้อที่12บอกว่าให้ใคร่ครวญตรึกตรองถึงราชกิจทั้งสิ้นของพระองค์ทั้งใคร่ครวญทั้งตรึกตรองนะครับว่าพระเจ้าทรงทำอะไรบ้างวันนี้เหมือนกันนะคำว่าใคร่ครวญตรึกตรองหมายถึงว่าคิดแล้วคิดอีกเป็นภาพของวัวที่เคี้ยวเอื้องเคี้ยวกินเข้าไปนะครับแล้วก็สำลอกออกมาแล้วเคี้ยวใหม่ให้เราคิดถึงพระคุณของพระเจ้าแบบนี้ตลอดเวลาอันที่2ครับพระราชกิจนอกจากอันทรงฤทธิ์แล้วอันที่2ก็คือราชกิจอันบริสุทธิ์พระคัมภีร์ในตรงนี้ได้พูดถึงราชกิจอันบริสุทธิ์ในข้อที่13บอกว่าข้าแต่พระเจ้าพระมันคาของพระองค์บริสุทธิ์พระองค์ใดจะยิ่งใหญ่อย่างพระเจ้าของเราเราจะสังเกตว่าคำว่าบริสุทธิ์หมายถึงไร้ตำหนิหมายถึงว่าราชกิจของพระเจ้านั้นมีแผนการที่ยอดเยี่ยมนะไม่มีการลำเอียงสำหรับพระเจ้าพระองค์ทรงเต็มไปด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมเสมอดังนั้นเองถ้าเราจะติดตามพระเจ้าและต้องการจะเห็นสิ่งยิ่งใหญ่จากพระเจ้าเราก็ต้องอยู่บนท่าทีนี้นะครับความบริสุทธิ์ของพระเจ้าอันที่3ก็คือราชกิจการทรงไถ่ข้อที่15บอกว่าด้วยพระกรพระองค์ได้ทรงไถ่ประชากรของพระองค์คือลูกหลานของยาโคบและโยเซฟพระองค์ไถ่ยังไงครับข้อ16ถึง20ก็ได้บอกว่าเมื่อห้วงน้ำเห็นพระองค์ข้าแต่พระเจ้าห้วงน้ำเห็นพระองค์ก็ครั่นคร้ามห้วงลึกก็สั่นสะท้านเมฆเทฝนลงมาท้องฟ้ากึกก้องคำรามลูกศรของพระองค์แวบไปมา ตอนนี้กำลังพูดถึงเรื่องของน้ำเรื่องของฟ้าแลบเรื่องของฟ้าร้องในข้อที่18นะครับในข้อที่19พระมันคาของพระองค์ผ่านทะเลผ่านห้วงน้ำหลากหลายไม่เห็นรอยพระบาทของพระองค์และข้อ20บอกว่าพระองค์ทรงนำประชากรของพระองค์ไปดังฝูงแกะโดยมือของอาโรนและโมเสสนะครับในพระคัมภีร์ตรงนี้ได้พูดถึงว่าพระเจ้าใช้โมเสสและอาโรนนำพวกเขาออกมาแต่ นำมาด้วยอะไรครับด้วยฤทธานุภาพอันเกินความเข้าใจ อาซาฟได้ยืนยันว่าพระเจ้าทรงทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่นำอิสราเอลผ่านฤทธิ์อำนาจมากมายของพระเจ้าเนี่ยที่พระองค์ทรงกระทำดังนั้นเองวันนี้เมื่อเรามองมุมมองที่ถูกต้องมองนะครับพระเจ้ายิ่งใหญ่ขนาดไหนบริสุทธิ์อย่างไรและพระองค์ทรงไถ่เรามากขนาดไหนอธิษฐานด้วยกันครับข้าแต่พระเจ้าขอให้ข้าหลายมีมุมมองที่ถูกต้องต่อพระองค์เสมอโดยการใคร่ครวญราชกิจอันทรงฤทธิ์อันบริสุทธิ์และการทรงไถ่ของพระองค์เพื่อข้าหลายจะได้กลับคืนมาสู่ความคิดอันถูกต้องต่อพระองค์โปรดอย่าข้าหลายให้อารมณ์ความคิดทำให้ข้าหลายมีมุมมองต่อพระองค์นั้นผิดไปอธิษฐานด้วยกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนใจพรครับ